โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีผมครับหอมหวานคนดีคนเดิมมีคนเดียวถ้าคนไหนถูกเจอคือคนเดียวที่ถูกใจนะครับนี่เราก็มีกับประเทศ Copy Town นะครับที่เปิดใหม่นะครับเล่นได้ทั้ง PC และมือถือนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวประเทศนะครับ นี่ก็เป็นเด็กดาวกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเรารับของเด็กใหม่ก่อนนะครับผม นี่ครับเด็กใหม่ก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูงานขาวนะครับว่ามีงานอะไรบ้างครับ งานถูกกฎหมาย ไหนดีไหนดี ไปทำเก็บหอยล้าน basic basic เลย เรียกรถตรงไหนวะ นี่ เฮ้ยต้องเปิดรถหรือเปล่าวะ นี่อะไรวะ กล่องสุ่มรถ นี่เราก็อย่าลืมสุ่มรถครับ สุ่มเหมือนไม่สุ่มอ่ะก็มีอยู่คันเดียวอ่ะ นี่ครับเราก็ขับรถไปเลยนะครับผม ประเทศนี้ก็ขับเลนกลางครับเลนกลางครับคล่อมเส้นไปนะครับผม เราก็มาถึงงานเก็บหอยแล้วนะครับผม ต้องทำไงต่อวะ อ๋อ เก็บไงนี่ เก็บหอยวะ ต้องมีอุปกรณ์ไหมเนี่ย ตะกร้าทำงานอ๋อกดตะกร้าทำงาน นี่ครับเราก็อย่าลืมกดใช้ตะกร้าทำงานนะครับไม่งั้นกดทำงานไม่ได้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เก็บหอย ครบแล้วนะครับผม60ตัว เราไปดูตลาด ขายของดีกว่าครับ นี่เลย และตรงนี้ก็จะเป็นตลาดของประเทศนะครับผม วิ่งเข้ามาด้านในครับ กดเลือกขายหอย เรามี60ตัวครับผมจะขายไป59ตัวครับเราก็ได้ประมาณ 2,500 นะครับผม คนเล่นในประเทศตอนนี้ก็10คนครับเพราะเพิ่งเปิดใหม่ครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันครับผม เจอกันครับผม
พวกกูที่ว่า F for real อย่ามา talk shit the real fuck enemy you feel และเดี๋ยวมึงจะโดนกู kill พวกมึงยังกระจอกมึงอย่าง easy ให้กูได้ดี you wanna be me พวกกู heavy มึงอย่าง baby.